ดิฉันอภิญญาทักษิณาวันนะคะ เป็น Global HR Manager จากบริษัทวาโบรประเทศไทยจำกัดค่ะ อยู่ที่อมตะซิตี้ชลบุรีค่ะ
นะครับ
ตำแหน่งงานที่กำลังมองหาอยู่ตอนนี้เป็นตำแหน่งงานอะไรครับคุณอภิญญา
ชื่อตำแหน่งก็จะยาวๆหน่อยนะคะ ชื่อตำแหน่งเต็มๆเนี่ยก็คือ
ครับ
Business System Support Analyst ค่ะ
ได้ครับ
Business System Support Analyst นะฮะขออนุญาตขยายหน้าที่งานของตำแหน่งนี้ให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าทำหน้าที่อะไรบ้าง
หน้าที่ใช่ไหมคะ ก็จริงๆแล้วความต้องการจริงๆ
ครับ
Original Requirement จริงๆของเราก็คือว่าเราต้องการน้องคนนี้นะคะ คนคนนี้เข้ามาเพื่อที่จะ support แล้วก็ maintain ในเรื่องของ Planning Analyze ค่ะ
ครับ
ก็คือเกี่ยวกับ อี อาร์ พี System ซึ่งบริษัทของเราเนี่ยระบบ คิว เอ ดี ในการบริหารจัดการทางด้าน Operation ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการทำระบบ คิว เอ ดี เลยนะคะ
เรียกว่าอันนี้ถ้าอยู่ในหมวดของเราก็น่าจะเป็นสายทางด้าน Specialist
ใช่ค่ะใช่
ครับ
การ report เนี่ยก็คือว่า report ไปที่ ไอ ที Manager แต่ว่า support ที่
ครับ
North America ด้วยค่ะ
Support ต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ เป็นตำแหน่ง global นิดนึงค่ะ ซึ่งเวลาของเมืองไทยกับที่อเมริกาก็จะต่างกันประมาณ
อ่ะ
สิบสอง ชั่วโมงสิบสี่
ครับ
ชั่วโมง ประมาณนี้นั่นก็หมายความว่าถ้าหากที่
ครับ กลางวันกลางคืน
North America มีเอ่อมี assign ในเรื่องของการทำงานก็ต้องมาตื่นกันตอนดึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ต้องแก้ปัญหา ครับ
เวลาก็จะ
อืม
เหลื่อมกันนิดนึง อย่างเช่นตอนนี้ของเรา
ครับ
สิบโมงสี่สิบสาม ใช่ไหมคะ ของเขาก็น่าจะประมาณ
ครับ สี่
สองทุ่ม สองทุ่มประมาณสองทุ่ม
อ๋อสองทุ่ม ครับ
ครับโอเค
งั้นในเบื้องต้นจากการใส่ชื่อตำแหน่งในระบบที่เป็นชื่อแบบเดียวกันเลยนะฮะ
ครับ
Business System Support Analyst นะฮะพบประมาณ เจ็ดพัน กว่าเรซูเม่ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจำนวนที่มากกว่านี้เพื่อกรองคนได้ชัดขึ้นเราก็สามารถเพิ่มเติมในชื่อตำแหน่งใกล้เคียงได้นะครับ
ถ้าเกิดว่าอย่างในตลาดอาจจะเรียกกันเป็น System Analyst นะครับหรือว่าเป็น
ครับ
Business Analyst อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะมีชื่อไหนที่ใส่เพิ่มได้ก็สามารถเติมเข้าไปได้นะครับจำนวน
System Support ไอ ที Analyst อะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหม
ในในตำแหน่งเนี่ยมันจะกึ่งกึ่ง finance ด้วยนะคะ เพราะว่าคือมันจะขี่กันนะคะ อธิบายไม่ค่อยถูก คือ ไอ ที คุณต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ คิว เอ ดี เรื่องของ ไอ บี เอ็ม ที เอ็ม Analysis ด้วยอะไรเงี้ยที
อ๋อ
เอ็ม วัน นะคะ เพราะว่าใน finance เราจะทำการวิเคราะห์ข้อมูลทางด้านการเงินนะคะให้กับทาง
ครับ ครับ
Google เพราะฉะนั้นถ้าหากเขามี
ครับ
requirement ตรงจุดนี้มีความรู้ทางด้านนี้ก็จะดีมากๆภาษาอังกฤษด้วย
ครับ ครับ อืมโอเคเรามาพูดเลย
จากที่คุณอภิญญาเคยสัมภาษณ์มานะครับในอดีตเขาอาจจะเป็นตำแหน่งอะไรมาได้บ้างนะครับในชื่อตำแหน่งของเขา
ครับ
Finance base Finance เลยใช่
Finance เลย โอเคงั้นเดี๋ยวให้ทางทีมงานลองพิมพ์ Finance เผื่อไปด้วยเลยก็ได้นะ Finance Analyst อะไรประมาณนี้ได้ไหม
จนพอเราสัมภาษณ์ไปเสร็จปุ๊บพบว่าใน Finance โอเคได้อยู่
ครับ
เราพร้อมที่จะมาสอนเขาในเรื่องของอื่นๆที่เราต้องการ requirement นะฮะ
การใช้ระบบ
แต่ทีนี้ปรากฏว่าภาษาอังกฤษเขาไม่ได้
ครับ
นี่ก็คือประเด็นเหมือนกันภาษาอังกฤษไม่ได้เสร็จปุ๊บ
อืม
ไอ ที ไม่ได้อีก คิว เอ ดี ก็ไม่ได้เพราะเขาไปสาย
ครับ
Finance เราจะเอา Finance จ๋าก็ไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ตอบโจทย์
ครับ
requirement ของข้อนี้พอเราเปลี่ยนแผนไปรับ
ครับ ครับ
ไอ ที เข้ามาที่เขามีประสบการณ์ทางด้าน
ครับ
อี อาร์ พี คิว เอ ดี ตัวเนี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็ไม่มี background เรื่องของ Finance และภาษาอังกฤษก็ไม่ได้
ครับ
มันก็เลยเออจะเป็น
<laughs> ครับ
แล้ว
ตำแหน่งซูเปอร์ฮีโร่นิดนึงค่ะ
อ่าครับผมอันนี้จริงๆถ้าเกิดดูสองฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันหลักทั้งคู่เลยทั้ง
อย่าง
ไอ ที ด้วยแล้วก็ทางฝั่ง Financial ด้วย
แต่ว่า background เนี่ยคือเขาควรจะต้องจบ Finance มาไหมครับหรือว่าไอที
หรือเปล่า
เป็นหลัก
เป็น Finance มาเรามาสอนได้อะเราเอาเป็นเรื่องของระบบดีกว่าค่ะ
อืม
ก็น่าจะเป็น ไอ ที แหละค่ะ
โอเคงั้นในเบื้องต้นเราลองใส่ข้อมูล
ภาษาอังกฤษคือสำคัญเลยนะคะ
ครับเนื่องจากว่าต้อง support ต่างประเทศด้วยนะฮะ
งั้น อ่า งั้นผมแนะนำ
คำ keyword อะไรที่เราอยากเห็นเมื่อสักครู่นี้เหมือนมีชื่อบางตัวที่แจ้งมาเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับมีระบบอะไรบ้างนะครับที่อยากเห็น
QAD System ค่ะที่อื่นอาจจะใช้ตัว อี อาร์ พี ตัวอื่นอย่างเช่น แซป เรื่องของต่างๆนะคะแต่ของเราใช้ QAD ค่ะ
ครับ QAD นะครับงั้นเดี๋ยวลองดูว่าเดี๋ยวว่ามีกลุ่มคนที่ใส่ข้อมูลเหล่านี้ไว้
เอดีอาร์
QAD นะครับ System มีคำอื่นด้วยไหมครับหรือว่าคุณสมบัติทักษะอะไรที่เราอยากเห็นในตัวเขาเพิ่มเติม
เป็น Planning Analytics ก็ได้ค่ะ ที เอ็มวัน
อ่าเป็น
T
ไอ บี เอ็ม Planning นะคะ
planning
I ไอ บี เอ็ม ใช่ไหม
ไอ บี เอ็ม Planning Analytics
ไอ บี เอ็ม ครับผมพวก Cognos พวกนี้ด้วยไหมครับ
ในนี้ไม่ยังไม่ถึงขั้น Cognos ค่ะ
ไม่ถึงนะฮะครับผม
ค่ะมี skill ในเรื่องของ เอส คิว แอล
เดี๋ยวทีมงานลอง
งั้นที่ ดูมาถ้าคุณสมบัติพวกนี้อาจจะต้องเปอร์เซ็นต์ไปจะไปทางด้าน ไอ ที มากกว่าเป็นไอ
ใช่ค่ะใช่
ที ที่มีประสบการณ์จาก Finance ครับ
ใช่แต่ว่าในเรื่องของ Finance เดี๋ยวเรามาสอนเขาได้
เพิ่มเติมได้ QAD System ที เอ็ม วัน ที เอ็ม วัน ตัวเล็กอันนี้เป็นวิธีการนะครับบางทีขึ้นอยู่กับ candidate ถ้าพิมพ์มาไม่เหมือนกันเราก็สามารถเปลี่ยนได้ตัวที่ระบบแนะนำที่เป็น wording ด้านล่างมีคำไหนอยู่ในข่ายของหน้าที่งานนี้ไหมครับเราสามารถเลือกเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
QAD เป็นตัว อี อาร์ พี ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นก็สามารถจะใช้อี
เป็นเป็นฟังก์ชันหนึ่ง อี อาร์พีได้เลือกอี
อาร์พีก็ได้
อาร์ พีได้
อ่า
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวทีมงานใส่ อี อาร์ พี ต่อให้
ครับ
เอส คิว แอล แล้วเรียบร้อย
เอสคิว แอล ครับผมเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราไปเพิ่ม
น่าจะประมาณนี้ก่อน ครับ
ใช่
เติมได้นะครับผม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปดูผลลัพธ์นะครับไปดูตำแหน่งงานนี้มองหามานานหรือยังครับ
สองเดือนแล้วค่ะ
สองเดือนกันเดี๋ยวเรามาดูว่ากลุ่มคนที่เราร่วมกันเจอวันนี้มีใครเข้าข่ายเยอะไหมเบื้องต้นเกือบ สามพัน เรซูเม่นะครับเดี๋ยวดูที่ชื่อตำแหน่งก่อน System Analyst นะครับตัว keyword ที่เรากรอกไว้เมื่อสักครู่ก็จะมีเจอ เอส คิว แอล อี อาร์ พี เอ็ม อี เอส นะครับตัวของ System Analyst ซะส่วนใหญ่ที่เจอในตัวระบบเขานะฮะอันนี้ดูลักษณะของประสบการณ์เขาก่อนแล้วกันนะครับอีกสักหนึ่งท่านด้านล่างครับอันนี้แบบว่าหลากหลายชื่อตำแหน่งมาก <laughs> Web Developer Web Master นะครับเป็นทางด้าน ไอ ที มีทางด้านประสบการณ์ อี อาร์ พี เอส อี โอ นะครับอีกสักท่านหนึ่งด้านล่างฮะ System Analyst ครับอยู่ทางด้านสายธุรกิจ ไอ ที Software ด้วยนะครับแล้วก็ เอส คิว แอล อี อาร์ พี นะครับ System Analyst ถ้าด้วยประสบการณ์เบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับในข่ายประมาณนี้เขาสามารถทำงานตำแหน่งหน้าที่นี้ได้อยู่ในข่ายไหมครับอยู่ในข่ายของกลุ่มคน
จะล้นได้ค่ะไม่แน่ใจเรื่องของภาษาอังกฤษเขา
ครับ งั้นเดี๋ยวเรามากรองภาษาอังกฤษเพิ่มเติมแล้วกันภาษาอังกฤษจำเป็นต้องมีคะแนนสอบเลยไหมครับหรือว่าจบต่างประเทศได้
อ๋อไม่จำเป็นค่ะแค่แบบ communicate เราได้
ครับเราจะเลือกทักษะภาษาด้านซ้ายต่อเลยนะครับถ้าเกิดไม่ซีเรียสเรื่องคะแนนสอบก็นะครับเลือกเฉพาะตัวข้างล่างก็ได้นะครับ
ครับ ครับสื่อสารได้นะครับเมื่อสักครู่เกือบ สามพัน จำนวนก็จะหายไปหน่อยบางส่วนนะครับนะฮะเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าที่เป็นกลุ่มคนทางด้านที่เรากำหนดไว้ตาม keyword นะครับแล้วก็มีความสามารถด้านภาษาด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ใบสมัครใบไหนที่กรอกมาเป็นระดับ beginner หรือว่า intermediate เนี่ยจะถูกตัดทิ้งไปแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับอ่าอย่างท่านนี้เป็น System Analyst นะครับแล้วก็มี เอส คิว แอล แล้วก็ทักษะคอมพิวเตอร์ด้านอื่นๆเยอะมากเลย C Sharp นะครับ อี อาร์ พี นะฮะเป็นทางฝั่งดีไซน์ด้วย Develop ด้วยแล้วก็เป็นนักวิเคราะห์ระบบด้วยนะครับมีอยากใส่คำไหนเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าปรับตรงไหนเพิ่มเติมจากการ
คือ
search ของเรา
ตัวนี้น่าจะได้เพียงพอแล้วค่ะ
ได้แล้วนะครับโดยประมาณที่เหลืออาจจะมีเรื่องของข้อมูลเชิงลึกที่อาจจะต้องมีการเพิ่มเติมเช่นถ้าเกิดว่าเขาเกิดได้ฟังก์ชันในเชิงของ Finance มาด้วยอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้ใช่ไหม
ครับ
แต่ตัวนั้นไม่กังวลเพราะว่าเราเรามา train เขาได้
อ๋อโอเคงั้นโฟกัสที่ระบบเป็นหลักมากกว่างั้นเบื้องต้นถ้าคุณสมบัติของ
อ๋อโอเค
candidate ประมาณนี้อันนี้ถือว่าเห็นกลุ่มคนที่ happy ขึ้นไหมครับ
happy ค่ะดีใจมาก
นี่เลย ในส่วนอื่นก็สามารถกรองเพิ่มเติมได้นะเช่นในเเรื่องของรายได้หรือพื้นที่ทำงานอะไรเงี้ยก็สามารถกรองได้เช่นเดียวกันนะครับ
เป็นกำลังใจในการปิด job นี้เร็วๆนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจมากนะครับ เนื่องจากว่าโฟกัสของหน้าที่งานเนี่ย เชื่อว่า HR หลายๆท่านก็อาจจะมีข้อสงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะ หน้าที่นี้บังเอิญว่าต้องใช้หลายทักษะ อยากได้ทักษะที่เป็นพื้นฐานทางด้าน ไอ ที ด้วย อยากได้องค์ความรู้ที่เป็นพื้นฐานในการทำงานในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะต้องมาดูว่า เอ๊ะ อันไหนมีน้ำหนักนะครับที่จำเป็นต้องใช้มากกว่ากัน เช่นกรณีนี้อยากได้ทางฝั่ง ไอ ที มากกว่าละ แต่มาเพิ่มเติมองค์ความรู้
อืม
ต้องใช้องค์ความรู้ในการวิเคราะห์ที่เป็นเรื่องของ finance นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็สามารถใส่ทักษะเรื่องของ skill คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ ใส่ลงไปก่อนได้นะครับแบบมีพวก
ครับผม
อี อาร์ พี นะครับ เมื่อสักครู่ QAD ก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเจอแล้ว
ใช่แล้วนะฮะ
ส่วนเรื่องของ Finance เนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากได้เพิ่มเติมจริงๆ ก็จะมีเรื่องของการศึกษานะครับ จริงๆมันสามารถกรองคณะได้
ครับ
กรอง keyword ที่เกี่ยวกับ Finance พิมพ์เพิ่มไปได้เหมือนกัน
พื้นที่จังหวัดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
นะ